สวัสดีครับ วันนี้เราพาแพะ พาแกะออกมากินหญ้าเหมือนเดิมครับ
คือเสียงหมูหมูเฮง
ก็บรรยากาศประมาณนี้ครับ เดินนำหน้ามาเลยครับ
นอนใกล้ยากันยุงหลายแล้ว
แกะครับ แพะก็มาด้วย เดินเรียงรายกันมาทั้งวิ่งครับ เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับทำให้แพะแกะแข็งแรง ไม่ป่วย ประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ มีทั้งแพะเล็กครับอ่าแพะป้อนนมก็ออกมาด้วยครับ
อันนี้ นั่นเลยสู
นี่เลย แพะป้อนนม ประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ
มาแล้วบักขาลอย
ในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะของเราก็ประมาณนี้ครับ
ขาลอยสูขาลอยเลือดเลือดสู ขาลอย
เป็นแพะพันธุ์บอลลูกผสมโดยเฉพาะ แพะพันธุ์บอลลูกผสมนะครับ ตัวสีขาวหัวสีน้ำตาล เป็นแพะพันธุ์บอลลูกผสมทั้งนั้นเลย ก็มีประมาณนี้ครับ เพื่อนๆคน พี่ๆก็ได้ สอบถามบางคนก็โทรมาสอบถามครับว่า ทางชีลองฟาร์มเลี้ยงแพะสายพันธุ์อะไร ก็เห็นไหมครับ เลี้ยงสายพันธุ์บอลูกผสมครับ ผสมอะไรบ้างก็ผสมบอแล้วก็แองโกครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้ก็แกะพันธุ์ดอปเปอร์ครับดอปเปอร์ ทั้งสามตัวครับดอปเปอร์ลูกผสม กำลังทยอยออกมากินหญ้าครับ หลังจากที่เราปล่อยออกมาจากคอกครับ แม่นี้ก็แม่ท้องครับ มีอาการเจ็บขาสงสัยตกล่องบริเวณ โรงเรือนครับ เดินกระเพกกระเพกมา อันนี้ก็บรรดาลูกแพะป้อนนมครับกำลังหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน ตอนนี้ก็ แพะ ลูกแพะน้อยๆ กำลังน่ารักเลยครับ เห็นไหมครับ กระดิกหางกลิกๆอ่า วันนี้ก็พามาชม บรรยากาศการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเหมือนเดิมครับ การเลี้ยงแพะตามธรรมชาติ ทำตามธรรมชาติที่ชีลองฟาร์ม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับ สวัสดีครับ